ผู้ชมปัญหาหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงขึ้นก็ทำให้ตอนนี้ความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ของประชาชนลดน้อยลงนะคะ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดจากพฤติกรรมเนี่ยแหละค่ะ การบริโภคติดหรูมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดการใช้จ่ายเกินตัวค่ะ ภาพโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้ล่ะค่ะ ให้ใช้บัตรเครดิตเนี่ยให้ผ่อนบัตรคอนเสิร์ตได้ในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนหรือว่าการจูงใจให้ผ่อนสินค้าแบรนด์เนมผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Instagram ล้วนสะท้อนการใช้จ่ายของประชาชนบางส่วนในยุคปัจจุบันนะคะ ที่ใช้จ่ายเกินรายได้ แล้วก็ส่งผลให้ต้องใช้เงินในอนาคต กลายเป็นปัญหาหนี้ครัวเรือนสูง อาจจะก่อให้เกิดหนี้เสียในที่สุด ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในสังคมไทยยุคใหม่ก็พบว่าคนไทยหนึ่งในสามมีพฤติกรรมติดหรูค่ะ โดยเฉพาะการบริโภคตลาดสินค้ากลุ่มหรูหราที่เติบโตมากขึ้น เพราะว่าประชาชนต้องการให้รางวัลชีวิต การเฉลิมฉลองหรือว่าอวดกันในโซเชียลมีเดียค่ะ
เวลาคนซื้อ luxury เนี่ยคนซื้อไปเพื่ออะไรสามสี่ข้อ เช่น อย่างแรกคืออย่างที่อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือเป็นสินค้าในฝันเป็นของที่เขาเห็นในโฆษณาเห็นเห็นมาตั้งแต่เด็กได้ยินชื่อมาตั้งแต่เด็กว่าอันนี้คือของดีของแพงมีแล้วบ่งบอกอะไรบางอย่างก็เป็นเรื่องในฝัน อันที่สองคือเป็นเรื่องของ podium of celebration ครับหมายถึงว่าฉันมีเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในชีวิตอะไรบางอย่างสอบติดสอบได้ได้งานใหม่มีลูกก็อยากเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง ไปกินโอมากาเสะกันแบบปิดโปรเจกต์ใหญ่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอันที่สามก็คือว่าเป็นของบางอย่างที่เราสามารถเราเรียกว่า braggable braggable marketing หมายถึงว่าเขาสามารถไปอวดไป proud กับผู้คนบนโซเชียลได้ว่าเขามีสิ่งนี้
ทีนี้สิ่งเหล่านี้อาจจะอธิบายได้จากรายงานของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ ภาวะสังคมไทยไตรมาสสองของปี หกเจ็ด พบว่าการใช้จ่ายของคนไทยเฉพาะตัวบุคคลนะคะ มีคำนิยามที่สภาพัฒน์ใช้ก็คือขาดความยับยั้งชั่งใจในการซื้อสินค้าค่ะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงรายรับของตัวเอง และก็ปัจจัยแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่โซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญให้คนตัดสินใจผ่อนไปใช้ไป ผ่อนครบรับของสุดท้ายการก่อหนี้มันง่ายขึ้นค่ะ
ขณะนี้เองอย่างที่ทางทีมงานได้ไปดูมาเนี่ยมันก็จะมี แพร่เข้าไปทั้งในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook X หรืออะไรก็ตามนะครับผ่อนได้หมดนะครับเครื่องสำอางก็ผ่อนได้นะครับ ซื้อเครื่องสำอางใน ไลน์ ก็ผ่อนได้ ผ่อนอาร์ตทอยผ่าน Instagram ก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันมันต้องดูแลในแง่ของ Ecosystem ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คงต้อง ต้อง สร้างทัศนคติให้พี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องของการเป็นหนี้เนี่ยโดยเฉพาะถ้า ต้องดูรายได้ของตัวเองนะครับ ต้องมี financial literacy ที่เพียงพอนะครับ
อืมทีนี้ค่ะ ในรายงานฉบับเดียวกันเนี่ยยังรายงานถึงภาวะหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจว่าอยู่ในระดับสูงนะคะ สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ในไตรมาสหนึ่งขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า ค่ะ คิดเป็นสัดส่วนต่อ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบจุดแปด หนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของธนาคารพาณิชย์หรือ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มบัตรเครดิตมีสินเชื่อที่เป็นหนี้เสียหนี้คงค้างชำระ หนึ่งถึงสาม เดือนเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนในไตรมาสที่หนึ่งของปี หกเจ็ด อยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่งสาม ค่ะ